เจออีกแล้วค่ะ 4 ขวดเต็มๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ววารุตาเจอ 3 บาทอยู่ตรงหน้ารีบเก็บเลยค่ะ เจออีก 3 บาทค่ะ โอ้ยวันนี้เจอรัวๆอีกแล้วค่ะ นี่ก็อีก 3 บาทรีบเก็บเลยค่ะ วันนี้บรรยากาศดี บรรยากาศแบบนี้เราก็เจอขวดเรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้ก็อยากจะบอกทุกๆท่านว่า เอาถุงออกมาด้วยแล้วก็เดินไปกับเราด้วยกันไปเดินเก็บขวดด้วยกันค่ะ ไปกันเลย นี่คือของวารุตา ส่วนของแฟน เดินอยู่ด้านหน้านู่นค่ะ ในกระเป๋าของเขาวันนี้ก็เต็มแล้วนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราน่าจะเอาขวดไปส่งก่อน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าช่วงแรกเราจะได้สักเท่าไหร่ เห็นคนนั่งขอเงินอยู่มุมนั้นไหมคะ คือจริงๆแล้วภาพแบบนี้ในประเทศเยอรมันหรือในประเทศยุโรปไม่น่าจะได้เห็นเรื่องของคนมานั่งขอเงินแบบนี้นะคะ เพราะว่ารัฐบาลเขาจะมีส่วนในช่วยเหลือผู้คนในประเทศเขาอย่างมาก นั่นคือมุมขวามือนั้นค่ะ ในช่วงเวลาที่เป็นแบบนี้เราจะเห็นผู้คนออกมานั่งขอเงินกันเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ตามสภาวะเศรษฐกิจแต่อย่างไรก็ตาม ประเทศที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็มีสวัสดิการให้กับประชาชนของเขา วรุตาได้ยินเสียงดนตรีอีกแล้ว เอ๊ะวันนี้เขามีกิจกรรมอะไรกันอีกคะเนี่ย เจออีกแล้วค่ะ 4 ขวดเต็มๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มยังไม่ไปถึงไหนเต็มแล้วค่ะ มีงานเทศกาลไวน์ค่ะ เขาจะมีดนตรีแล้วก็มีนักร้องด้วย เดี๋ยวเราจะเอาขวดไปคืนก่อนนะคะโอ้ยวันนี้วรุตาเริ่มตื่นเต้นอีกแล้วค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะ วรุตาได้2ยูโร33เซนต์เดี๋ยวรีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ2ยูโร50เซนต์ค่ะ เห็นอีกแล้ว3บาทรีบเก็บเลยค่ะ เมื่อกี้วรุตาได้2ยูโร50นั่นก็หมายความวรุตาจะได้ประมาณ80บาทค่ะ80บาทอยู่ในกระเป๋าของเราแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปเดินกันต่อไปดูกันนะคะว่าวันนี้วรุตากับแฟนจะได้สักเท่าไหร่ไปกันเลยค่ะ เช่นเดิมนะคะ แฟนวรุตาจะไปมุมนี้ เดี๋ยววรุตาก็จะไปที่ลานจอดรถค่ะ ที่ลานจอดรถวันนี้ว่างเปล่า ไม่มีขวดเลยค่ะ ไม่มีก็เดินต่อไปกันค่ะ เสียงน้ำไหลวรุตาอดที่จะให้ทุกท่านดูไม่ได้นี่น้ำไหลที่ลงไปข้างล่างนะคะ ไปกันค่ะ ไปกันต่อ เรายังไม่เดินไปตรงจุดที่เขาจัดงานนะคะ เพราะว่าแฟนวรุตาเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวาย สถานที่ที่มีคนเยอะๆ แบบนั้นคือเขาจะไม่ชอบเลยค่ะ ไปกันค่ะ เราเดินรอบนอกก่อนก่อนที่เราจะเดินเข้าไปในงานนะคะ กุหลาบนี้สวยจังค่ะ ที่บ้านวรุตาก็มีในสวนนะคะ ไปกันค่ะ ป้ายรถเมล์เมื่อกี้ก็ไม่มีขวดเลยค่ะ ก็ยังไงเราก็เดินต่อค่ะ แฟนวรุตาอยู่ด้านหน้า เขาก็ยังไม่เจอนะคะ เพราะว่ากระเป๋ายังพับอยู่ ยังไม่มีอะไรใส่ มุมฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะเงียบเหงา เนื่องด้วยว่าฝั่งทางโน้นเขาจัดงานค่ะ ผู้คนก็ไปรวมกันที่ฝั่งโน้นหมดเลยค่ะ ดอกไม้สวยมากๆเลยค่ะ ร้านจีนที่อยู่มุมนี้นี่นะคะ ตอนนี้เขาปิดกิจการไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ ตอนนี้หลังจากที่วรุตากลับมานะคะ ร้านจะถูกก็เรียกว่าปิดตัวลงเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าไปต่อกันไม่ไหวจริงๆเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้มีแสงแดดนะคะ แต่ก็ยังหนาวอยู่เหมือนเดิม ฉะนั้นเราก็ต้องยังใส่เสื้อแจ็คเก็ตสวมอยู่นะคะ ดอกไม้เริ่มบานที่อยู่ตามเสาเริ่มบานนะคะ เดี๋ยวรุตาจะไปดูมุมนี้สักนิดเมื่อกี้แฟนบอกว่าไม่เห็นเลยเธอว่างั้น เดี๋ยวรุตาขอเดินไปดูมุมนู้นนิดหนึ่งค่ะ เมื่อกี้วรุตาไปส่งขวดร้านนู้นนะคะ แล้วก็ร้านนี้ ห้างก็จะมีอยู่2ห้างที่เป็นชื่อเดียวกันนะคะ อากาศเริ่มอุ่น เริ่มร้อนขึ้นผู้คนก็เริ่มปั่นจักรยานแบบนี้ค่ะ เมื่อไม่มีขวดเราก็เดินต่อ ร้านขายขนมปังร้านนี้ก็ที่นี่ก็มี2ร้านด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ไปกันค่ะ พอเริ่มเข้ามาในฝั่งนี้ก็จะได้ยินเสียงดนตรีพร้อมกับผู้คนค่อนข้างคึกคักทีเดียวเลยค่ะ ร้านขนมปังวันนี้ปิดแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีเสียงไม่มีแสงไฟที่แม่บ้านทำงานด้วยค่ะ มุมตรงนู้นเห็นไหมคะว่าผู้คนเยอะมาก เทศกาลไวน์นะคะที่นี่ ที่วรุตาอยู่ก็จะมี การจัดงานเยอะมากเลยค่ะไวน์ก็จะมีหลายยี่ห้อด้วยกันนะคะแล้วแต่ร้านแล้วแต่ชนิดแล้วแต่ใครจะ มาเลือกชิมเลือกนั่งดื่มกันนะคะ มุมโน้นค่ะจะมีนักร้อง เดินกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะไวน์ เมื่อมีคนดื่มกันเยอะๆแน่นอนค่ะนี่คือห้องน้ำค่ะ50 เซนต์ต่อครั้งนะคะ ก็จะมีเบียร์ของสตาเดอร์ด้วยนะคะ อาหารการกินก็มีนะคะนี่คือไส้กรอกค่ะนี้ตั้งแต่ปี 1704 กันเลยทีเดียวนะคะผู้คนก็เยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆกันนิดหนึ่งนะคะ ไปเดินกันต่อเลยค่ะ ร้านนี้ก็มาจากบิงเกนเลยนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะ ส่วนร้านนี้ก็มาจากซื้อลิดไวสตาร์เสร็จนะคะ เทศกาลไวน์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผู้คนก็จะมานั่งดื่มกันเต็มไปหมดเลยค่ะ พร้อมกับมีเสียงดนตรีไว้ให้เราได้ฟังกันด้วยนะคะ ดื่มไปจิบไปพร้อมกับฟังเสียงเพลง ท่ามกลางบรรยากาศที่มีก็เรียกว่า ไม่มีฝน ไม่มีหิมะตก ท่ามกลางความอากาศที่สบาย ได้ยินเสียงโอ้ นี่เป็นเพลงสำหรับในช่วงเวลาที่เขามีการดื่มเบียร์ดื่มไวน์กันนะคะ ก็จะเป็นเพลงที่รู้จักกัน พอได้เพลงขึ้นก็ทุกคนก็จะร้องตามกันเป็นที่สนุกสนานกันเลยค่ะ เมื่อกี้ในงานวรุตาก็ได้1ขวดกับ1กระป๋อง โอ้ยดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้แฟนก็เห็นว่ามีคนมาเก็บขวดกันตั้งหลายคนเลยค่ะ วรุตาก็ได้เท่านี้วันนี้ แฟนบอกว่าเราเดินกลับบ้านกันดีไหม เธอก็บอกโอเคปะ ไปกลับบ้านกัน วันนี้บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ พระอาทิตย์ ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมพัดมาเบาๆพร้อมกับแสงแดด ตอนนี้เวลาใกล้จะ2ทุ่มแล้วนะคะ นี่คือเวลา2ทุ่มในประเทศเยอรมันค่ะ ถนนวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่พลุกพล่านนะคะ รถเมล์คันสีเหลืองค่ะ สามีเดินนำหน้าไปนู่นแล้วค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยดี ลงท้ายเราก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าโหดร้ายอะไรนะคะ แฟนวรุตาเขากำลัง เก็บหินรวบรวม หินที่อยู่ในกำมือของเขานะคะ เป็นหินที่ ไม่รู้ใครเขา ขุดออกมาจากพื้นที่เป็นแบบนี้ พื้นที่นี่เขาจะประกอบด้วยหินก้อนเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ คนเขาก็จะแงะออกมา เดี๋ยววรุตาจะ ให้ดูนะคะ วรุตากับแฟนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขางัดออกมาทำไม คือจะโดนแงะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่คือหลุมใหม่ที่เขาแงะออกมาค่ะ นี่ ดูนี่นะคะ เราก็พยายามคอยเก็บแล้วก็คอยมาซ่อมอยู่เสมอ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ คือเขาแงะเสร็จแล้วนี่ค่ะ เขาก็มาเฟี้ยงทิ้งไว้เป็นแบบนี้ ก็ไม่ทราบตอนนี้ว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นที่ประเทศเยอรมนีค่ะ เราก็ได้ 80 บาทกลับบ้านค่ะ ก็เป็นจำนวนเงินที่เราทั้งคู่พอใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้เราทั้งคู่ด้วยดีเสมอมานะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ กดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของเราทั้งคู่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้วรุตากับแฟนก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย